สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ <coughs> หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอืม ยี่ <coughs> สิบเจ็ดนะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอาเรามาชมกันเลยเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับไทยเที่ยงนะเด่นหนึ่งสองสามเน้นที่สองกับสามนะสองกับสามนะครับคู่กับ คู่กับเดี๋ยวนะครับ <coughs> อืม สี่ห้า หกเจ็ดเนาะ อืม สี่สองสี่สาม ห้าสองห้าสามหกสองหกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสามครับเอา มั่วไปหมดแล้ว ลืมมัวแต่ก้มมอง เอา โอ้ ยังไง <coughs> เดี๋ยวนะ <coughs> มาใหม่นะครับ อืม เอ้ลงมาข้างล่างนี้ สี่สอง สี่สาม ห้าสอง <coughs> ห้าสาม หกสองหกสาม เจ็ดสองเจ็ดสามอืมว่าอย่างนี้นะครับ เน้นที่ห้ากับหก ห้ากับหกตรงนี้เหรอ ครับตามนี้นะครับ ขอเน้นที่สามนะ <coughs> เน้นที่สามนะครับ สามทั้งแถบเลยนะครับตามนี้นะครับเด่นตรงนี้นะครับตามนี้นะครับ อ่าจดเอาเลยทางนี้ คนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับอ่าครับ อ่าจดเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับตามนี้เนาะครับครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับสวัสดีครับ